ถอยหลังค่ะนี่เดินถอยหลังอ่ะถอยมาลูกถอยมานี่
ต้องแบบขยับเก้าอี้ใหม่อ่ะ
ชื่นชอบปรบมือได้นะคะ
เอาแบบแถวท้ายๆมา
ไปทางโน้นลูกเดี๋ยวตก มาทางโน้น ขาสั้นค่ะไม่เป็นอุปสรรคค่ะสามารถค่ะ อ้าวสวัสดีค่ะ แคสเธออย่ายุ่งกับเขาได้ไหม โอ้โหเจ้าชู้นะเนี่ย ใครมาก่อน ไม่รู้ครับนั่งพร้อมๆกันใครมาก่อนคะ ใครคะ